ก็ส่งไปให้ หลังจาก ต้นเดือน
ครับ
ธันวา
ครับ
ที่งานเป็นมิ่งมงคลมหามงคลจบไปแล้วเนี่ย
ครับ
เขาจะไปเดินขบวนและงานนี้ได้เสียครับ
ครับ
ขับไล่กวงมู่ บวก กับ
ผู้ที่แสดงฤทธิเดช
ติดิเดช จางอี้หมิง
จางอี้หมิง
เอาล่ะครับได้เสียกัน
ชื่อเหมือนนักรบในประวัติศาสตร์แต่กลายเป็นนักรบที่ไปทำลายความดีของบ้านของเมือง
ใช่ครับ
ครับ
เนี่ยครับเขาก็ไปประท้วงกันอะไรกันบ้านพี่เมืองน้องก็ควรจะโรงงานนี้เมืองจีนยังไม่ให้อยู่เลย
ครับ
แล้วมาอยู่เมืองไทยได้ยังไง
คือท่านแยกเป็นสองประเด็นใช่ไหมครับว่าเรื่องสัมพันธไมตรีเป็นคนครอบครัวเดียวกันนั่นก็ยกไว้
ครับ
แต่ส่วนที่ไม่ถูกต้องถ้าไม่บอกไม่ได้ถือว่าทำร้ายคนในครอบครัวเดียวกันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง
ถูกต้องครับ
ครับ
และ เราเป็นประเทศเล็กๆเทียบยังไม่ได้กับมณฑลหนึ่งของจีนเลย
ครับ
เรา 80% ของคนไทยเชื้อสายจีน
ครับ
มาจากบรรพบุรุษมาจากนั่นหมด บรรพบุรุษจะรังแกลูกหลานขนาดนี้เชียวหรือ เชียวหรือต้องถาม
ครับ
คนระยอง จะไม่มีการแก่ตาย
ครับ
ตายก่อนวัยหมด
ครับ
ไหวหรือครับ
ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่พูดเป็นแสลงว่าเป็นผลดีที่ตายในขณะผมยังดำอยู่แต่มันกลายเป็นการตายรายวันหรือตายผ่อนส่ง
ใช่ครับ ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่โรงงานนรกทั้งหลายที่จะเป็นนักลงทุนมาลงทุนก็ต้องมีธรรมาภิบาลและเข้าใจในสิ่งเหล่านี้
ครับ
ไม่ใช่เอาโรงงานนรกมาแล้วก็ฆ่าคนไทยไปทุกวันทุกวัน
ถูกต้องครับ
ครับ
ได้เสียกันผมไปด้วยท่านชัยวัฒน์ไปด้วย
ครับ
น่าเห็นใจพี่น้องชาวจังหวัดระยอง
ครับ
เมื่อวันที่ชุมนุมที่สนามม้า เช้าวันอาทิตย์ผมออกรายการสด
ครับ
พ่อแม่พี่น้องชาวระยองดูอยู่โทรมาหาผมเลย
ครับ
อีก3 ชั่วโมง รถปิกอัพ9 คัน ถึงสนามม้า
ครับ
ผลหมากรากไม้ทุกชนิดบรรทุกมาเต็ม ผมให้ ท่านอธิวัฒน์
ครับ
ไปรับแล้วก็แจกพี่น้อง ท่านอยู่ในภาวะที่กำลังจะตายเจอสารพิษแม่เป็นมะเร็งมั่งลูกเป็นมะเร็งมั่ง ยังเอามาช่วยเลย
ยังมีน้ำใจที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับผู้ที่มาร่วมชุมนุมในการต่อต้าน
น้ำใจงาม ใช่ครับ
รัฐบาลที่กระทำการที่ไม่ถูกต้อง
ครับแล้วบอกแล้ว
ครับ
วันที่
ครับ
24ลงขัน ส่วนไอ้พวก ที่บอกว่าขี้ข้าทักษิณ
ครับ
ยอมรับว่าตัวเป็นขี้ข้าซึ่งขี้ข้าเนี่ยเขาเลิกแต่สมัยเลิกทาสแล้วแต่อยากเป็นขี้ข้าอยากเป็นทาสประกาศเลยว่าเหลิมขี้ข้าทักษิณเราก็จะเรียกว่าอเหลิมขี้ข้าทักษิณ
รัชกาลที่ 5ครับ ครับ
ออกมาบอกว่ามีทุนมาจากนั่นนี่พี่น้องชาวระยอง ลงขันครับ
ครับ
ลงขัน ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นผมบอกว่า น้ำจิตน้ำใจของท่านนั้นมหาศาลเหลือเกิน
ครับ
เทียบกับของไม่ติดนะครับถือว่าน้ำใจท่านมหาศาลนำรถบรรทุกผลไม้มาให้นี่เตรียมกว้านซื้อแล้ว บอกว่าจะซื้อวันศุกร์และวันเสาร์
ครับ
ล่องลงมาแล้ว
จริงๆแล้วในแง่ของ กรรมดีหรือคุณงามความดีที่พี่น้องชาวระยองและพี่น้องคนไทยได้ทำ มันเหมือนกับกลายเป็นว่าดวงดาวแห่งความดีมันส่งคุณมาให้กับคนดี
ครับ
ไหมครับกับกรณีที่คนไม่ดีก็ทำร้ายตัวเองไปเองโดยที่คนดีก็ไม่ได้ไปทำอะไร
ใช่ครับ
วันนี้ก็กลายเป็นว่าแต่ละคนก็ดิ้นรนเคร่งเครียด
ครับ
แล้วก็พยายามจะรับใช้คนไม่ดีในการที่จะทำร้ายบ้านเมืองแต่แล้วทางศาลเองก็มีคำวินิจฉัยออกมาในเรื่องของคำร้อง
โอ้ท่านได้เลิกอ่านหน่อย
ครับ ครับ
เมื่อกี้ผมนั่งรถมาพี่น้องประชาชนถามใหญ่บอกว่าคำพิพากษาเป็นยังไงท่านได้เลิก
ครับ ครับ
พิมพ์มาไม่ทันเลย
ครับ
ร้อนมากเอาเลยครับ
เพราะว่าข่าวสารวันนี้เป็นข่าวสารที่น่าสนใจมากในกรณีที่ว่า วันนี้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับกรณีของ ฟ้องร้องเกี่ยวกับเรื่องการที่ประชาชนจะมาชุมนุมกัน โดยมติคำฟ้องร้อง มีนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะอดีตสวนะครับนายสิงห์ทองบัวชุมสมาชิกพรรคเพื่อไทย แล้วก็นายหนึ่งดินวิมุตตินันทนายความนะครับซึ่งแต่ละท่าน ก็จะมีคำร้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ โดยบอกว่ามีการชุมนุมเพื่อจะให้ได้มาซึ่ง การปกครองประเทศด้วยวิธีการอันหนึ่งอันใดซึ่งไม่ได้เป็นไปตามวิถีทางรัฐธรรมนูญ ซึ่งศาลเองได้สรุป วินิจฉัยมีมติเป็นเอกฉันท์นะครับไม่รับคำร้องของนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ นายสิงห์ทองบัวชุม และนายหนึ่งดินวิมุตตินันท์โดยบอกว่าการชุมนุมของเสอ้ายนั้นไม่ได้เป็นการชุมนุมเพื่อล้มการปกครอง โดยบอกรายละเอียดอย่างนี้นะครับ นายพิมลธรรมพิทักษ์พงศ์หัวหน้าโฆษกศาลรัฐธรรมนูญเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ไม่รับคำร้องของนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะอดีตสวสรรหา นายสิงห์ทองบัวชุมสมาชิกพรรคเพื่อไทย และนายหนึ่งดินวิมุตตินันท์ทนายความชมรมผู้รักความเป็นธรรมรวม3คำร้องตามมาตรา 68 กล่าวหาว่าพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์ประธานองค์การพิทักษ์สยามและพลอากาศโทวัชระฤทธาคณีโฆษกอพส.กระทำการตามสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญเพื่อล้มล้างระบอบการปกครองอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครอง โดยวิธีการซึ่งไม่ได้เป็นไปตามวิถีทางรัฐธรรมนูญหรือไม่ ทั้งนี้ศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าอันนี้เป็นความเห็นของศาลนะครับบอกว่าพลเอกบุญเลิศและพลอากาศโทวัชระ ไม่ได้มีการกล่าวเกี่ยวกับแนวคิดปิดประเทศหรือแช่แข็งประเทศเรื่องนี้ท้าความนิดนึงก็คือพี่น้องประชาชนคงได้ยินนะครับว่าทางฝ่ายคนของฝากรัฐบาลพยายามกล่าวหาการชุมนุมว่าเป็นการดำเนินการเพื่อปิดประเทศหรือแช่แข็งประเทศซึ่งเป็นการใส่ร้ายเป็นการกล่าวหาเรื่องนี้ศาลได้วินิจฉัยแล้วนะครับบอกว่าสิ่งที่พลเอกบุญเลิศและพลอากาศโทวัชระ พูดถึงการปิดประเทศและการแช่แข็งประเทศนั้นหมายความว่าเป็นการแช่แข็งนักการเมืองเลว นักการเมืองชั่วไว้ระยะเวลา5ปีเพื่อป้องกันไม่ให้เข้ามากอบโกยผลประโยชน์อีกทั้งการชุมนุมวันที่ 24-25 พฤศจิกายนนี้เป็นการชุมนุมเพื่อแสดงพลังขับไล่รัฐบาลหากขับไล่แล้วไม่เป็นผลก็จะยุติการชุมนุมและมิได้มีเจตนาเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจรัฐโดยมิชอบจากการชุมนุมในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามตามคำร้องยังไม่ปรากฏมูลเหตุว่าจะมีการใช้สิทธิและเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญเพื่อล้มล้างการปกครองหรือให้ได้มาซึ่งอำนาจการปกครองประเทศที่ไม่ได้เป็นไปตามวิถีทางที่บัญญัติไว้ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 68 วรรค 1นายพิมลซึ่งเป็นโฆษกศาลกล่าวต่อว่า องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้รับทราบเหตุผลและการชุมนุมทางสื่อมวลชนแล้วอีกทั้งมีการส่งตัวแทนมาชี้แจงต่อศาลจึงไม่จำเป็นต้องสั่งให้พลเอกบุญเลิศเข้าชี้แจงด้วยตนเองทั้งนี้หากการชุมนุมที่เกิดขึ้นเข้าข่ายตามมาตรา 68 ผู้ร้องก็สามารถยื่นเรื่องได้ตลอดเวลาตามขั้นตอนแต่ขึ้นอยู่กับศาลรัฐธรรมนูญจะใช้ดุลพินิจอย่างไรต่อจากนี้นั่นหมายถึงว่า คำวินิจฉัยในคราวนี้ที่ยกคำร้องของ3ท่านก็เป็นข้อยืนยันว่าประชาชนมีสิทธิ์ที่จะขับไล่หรือแช่แข็งนักการเมืองเลวและนักการเมืองชั่วตามที่มีการบอกเจตนารมณ์ไว้ คำวินิจฉัยนี้ท่านเห็นว่ายังไงครับ
เป๊ะเลยครับ
ครับ
เป๊ะเลย
ท่านบอกมาก่อนล่วงหน้านานแล้วใช่ไหมครับ
เพราะ ผมบอกนานแล้วว่าเราชุมนุม
ครับครับ ครับ
ตามรัฐธรรมนูญปี
ครับ
50เมื่อเราชอบก็ไปเชียร์
ครับ
เมื่อเราไม่ชอบ มีเหตุผลว่าทุจริตมีเหตุผลว่าเอาคนไม่เป็นสับปะรดขลุ่ยมาเป็นรัฐมนตรี
ครับ
ทำงานเพื่อทักษิณคนเดียว
ครับ
ยังไม่เห็นทำงานเพื่อประชาชน ยังไม่เห็นโครงการไหนที่รัฐบาลหาเงินให้กับประเทศ
ครับ
นอกจากกู้กู้กู้แล้วก็กู้
เอามาหาเสียงให้ตัวเองครับ
ธกส.กู้มาใช้หนี้เก่า
ครับ
ไอ้นี่เข้าข่าย กำลังจะล้มละลายแล้ว เราก็ไปไล่
ครับ
ถูกต้อง พลเอกบุญเลิศก็ไม่เห็นมีบอกเลยเขาบอกแต่เพียงว่าคนมาน้อยเขาเลิกด้วยขอโทษเอ้า
ครับ ครับ
ก็สิทธิของเขา
ครับ
แต่ ไอ้คนที่บอกว่าไอ้ผมมี เสื้อแดงอยู่ตั้งเยอะกว่านะเอามาแล้วจะยุ่ง ไอ้ควายต้องบอกไอ้ควายเลยควายไม่ได้ว่าควายนะครับเป็นคำเปรียบเทียบว่า
ครับ ครับ
มีเขา
ครับ
ก็ พูดมาได้ยังไง
และไม่ใช่แค่2เขาด้วยใช่ไหมครับให้ไป10เขา
ใช่ครับ ใช่ครับเนี่ยครับ
ครับ
ออกมาพูดได้ยังไง
ครับ
และ อีตาปลอดประสบ หน้าตาเหมือนอวัยวะเบื้องต่ำใครว่าท่านหล่อผมว่าหน้าตาท่านเหมือนอวัยวะเบื้องต่ำ
ครับ
ใครว่าท่านสมองปราดเปรื่องเป็นด็อกเตอร์ผมว่าสมองท่านมีน้อย
ครับ
ถูกออกจากราชการ มาเป็นรัฐมนตรีได้ยังไงเอาเสือไปขายไอ้เวรเป็นอธิบดีเอาเสือไปขาย
มีความผิด ครับ
เวรซะแล้วไหมล่ะปปช.ให้ออกทักษิณเอาคนอย่างเงี้ยมาเป็นรัฐมนตรี
ครับ
แล้วดูน้ำท่วมพูดกลับไปกลับมาออกมาประมาท ผู้ชุมนุมหาว่ามีแต่ไอ้แก่แล้วถามว่าคุณไม่แก่เหรอ
ครับ
แล้วถามว่าพ่อคุณไม่แก่เหรอ
ผมว่าถ้าดูจากภาพพจน์ผมว่าท่านกระชุ่มกระชวยมากกว่านะครับ
ไอ้ป๊อตเคยออกทีวีร่วมกัน
ครับ
หน้าคุณปลอดประสบเนี่ย ถ้าท่านผู้ชมนึกไม่ออกรูปมาไม่ทันท่านนึกอย่างนี้ครับท่านได้กลิ่นอุจจาระท่านจะทำหน้ายังไงนั่นแหละครับหน้าไอ้ปลอดประสบการณ์เหมือนคนได้กลิ่นอุจจาระสุนัข
ครับ คนที่เป็นครม.ก็เอาคนที่มีมลทินมา
ครับ
แล้วก็พยายามจะอ้างว่าถูกล้างมลทินแล้วเหมือนกรณียงยุทธวิชัยดิษฐ์
ครับ
แต่ตัวเองก็ถูกกรณีเดียวกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กับการกระทำความผิดปปช.ชี้มูลความผิดเหมือนกัน
ใช่ครับ
ยังรอว่าประชาชนจะเช็คบิลเมื่อไหร่
ใช่ครับ
แต่ส่วนหนึ่งที่หลายประเทศมองว่าประเทศไทยทำไมเอาตุ๊กตาอาเพศมาเป็นนายกรัฐมนตรียิ่งหนักเข้าไปอีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับโบราณเขาเรียกตุ๊กตาเสียกบาล <laughs> เอามาเป็นยิ่งแล้วใหญ่
ครับ
และดูแต่ละท่าน รัฐมนตรี
ครับ
มหาดไทยบอกจะเอาทักษิณกลับให้ได้
ครับ
ก็มีความผิดอยู่อะ แล้วอย่างดีเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย
จารุพงษ์เรืองสุวรรณนะ
ใช่ครับบอกลูกจารุพันธ์จารุบุตรบ้าบออะไร
ท่านรู้จัก จารุบุตรใช่ไหมครับจารุบุตรเรืองสุวรรณ
ได้ยังไงเนี่ย
ครับ
ท่านเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย ทักษิณให้ท่านเป็น วันนี้ท่านยอมกระทั่ง โอ้โหภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่า เลียทักษิณเลยเหรอ
อันนี้ถือว่าเป็นขี้ข้าทักษิณเต็มตัวโดยไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรเลยครับ
บ้าเหรอ เต็มตัวแล้วท่านยังบอกว่าปรองดอง
ครับ
ปรองดองในความหมายของท่านคือ ต้องทำตามอย่างท่านเท่านั้น
ครับ
ทักษิณต้องไม่ผิดต้องกลับมาศาลตัดสินว่าทักษิณผิดทักษิณไม่ผิดศาลผิด แล้ววันนี้ ท่านคิดหรือว่า14 ล้านเสียงน่ะเขาเลือกท่านมาโดยเขารู้เขาไม่รู้
ครับ
วันนี้ ถ้าทีวีดาวเทียม เพิ่มมากกว่านี้
ครับ
สัก30 ล้านครอบครัวได้ดู พังแน่ประเทศเพราะว่า ทีวีดาวเทียมเนี่ยไปไม่ได้เท่าไหร่ไปนิดเดียว
ครับ
ประชาชนรู้น้อยวันนี้เป็นไงครับเรา ปลุกให้พี่น้องประชาชนตื่นเรื่องพลังงาน
ครับ
ท่านอธิบดีประสิทธิ์
ครับประสิทธิ์ชัยทองพันธ์
พันโทรัตเขต
ครับ
ออกมาใส่กันพี่น้องเริ่มแล้วบอกเฮ้ยเราบ้าเปล่าวะใช้น้ำมัน2 ลิตรร้อยอ่ะ ใช่ไหมครับนี่ไหมเพราะท่านไม่รู้แล้ววันนี้ท่านก็มอมเมาประชาชนด้วย ละคร
ครับ ของช่อง3579
วันจันทร์วันอังคาร
11
รถโล่งเลย
ครับ
ดูอะไรไม่รู้มุดดินมุดฟ้าอะไรไม่รู้ผมไม่รู้จักแต่ไอ้แซมดิน
ครับ
พาหนีเพื่อนมาได้วีระติดคุกหัวโตนะไอ้แซมดินไม่ใช่มุดดินมุดอะไรมุดตามุดดินมุดกระโปรงอะไรก็ไม่รู้นั่นละครบ้าๆบอๆ
ครับ ครับ
ไม่ได้เสริมสร้างอะไรเลย ท่านกำลังมอมเมาพี่น้องประชาชนนะ
มันคนที่อยู่ในภาวะที่เป็นครม.บริหารประเทศนายกก็เป็นตุ๊กตาอาเพศครม.ก็เป็นครม.อุบาท ที่หลายคนก็ตั้งข้อสังเกต คำวินิจฉัยของศาลยิ่งออกมายอมรับชัดเจนว่าประชาชนมีสิทธิ์ที่จะขับไล่นักการเมืองเลวนักการเมืองชั่ว แล้วตกลงข้าราชการระดับสูงที่ไปรับใช้นักการเมืองแล้วนักการเมืองชั่วทำยังไงครับเพราะว่าหลงไปรับใช้แล้วจนบางคนบอกว่า ได้ตำแหน่งมาเพราะพี่ให้ถึงเวลาจะต้องไปด้วยกันไหมครับ
คือไปด้วยกันไม่ใช่ต้องลงโทษเลยครับ
ครับ
วันนี้นักการเมืองที่บอกว่าตำแหน่งนี้เพราะพี่ให้ติดรูปไว้เนี่ย
ครับ
ท่านประกาศชัดเจนเลย ท่านเป็นตำรวจให้โจรติดยศให้
ครับ
บ้าแล้วนะครับและท่านยังอยู่
ครับ
ความชอบธรรมไม่มีหน้าด้านกันอย่างเดียวก็ว่าไปไม่ได้ว่าอะไรแต่ถึงเวลาฟ้าเปลี่ยนสี ท่านก็สมควรจะได้รับการลงโทษ
ครับ
เพราะทักษิณใช่แบบนี้ครับ เขาบอกว่าเอ๊ะทหารเก่งๆไปไหนหมดก็โดนบอนไซหมด
ครับ
โดนบอนไซหมด
ประชาชนก็ฝากมาอีก3กลุ่มครับกลุ่มโพที่ท่านอาจารย์ไพศาลใช้คำว่าโพจันไลนี่ฝากทีมงานที่ชุมนุมว่าช่วยจัดการให้ด้วยได้ไหมครับทั้งโพทั้งนักวิชาการทั้งสื่อมวลชนที่ไปรับเงินเขาแล้วก็เขียนข่าวไม่ตรงตามความเป็นจริงครับ
เอแบกโพ เรามันตรงไปตรงมา
ครับ
ไม่ต้องอ้ำอึ้งบอกเลยเอแบกโพท่านได้เลิก
กนิกา <laughs> นี่ครับ
จำได้ไหมเรานั่งอยู่ตรงนี้ผมบอกว่าเอแบกโพเนี่ย
ครับ
ไม่ตรงไปตรงมาทั้งที่เอแบกเนี่ยเป็นสถาบันการศึกษาที่ถูกสนับสนุน
ครับ
โดยคริสตจักร ซึ่งคริสตจักรเขาไม่รู้เรื่องด้วยแต่ไอ้พวกอาจารย์ที่รับจ็อบทำโพเนี่ยมันจะทำเขาชิบหายหมด
ครับ ไปอ้างความชอบธรรมทั้งที่ตัวเองไม่มีความชอบธรรมพอที่จะไปทำลักษณะแบบนั้นครับ
ใช่ครับ เหมือนนายสัจเทพ
ครับ
เทพกาญจนา
ครับพรเทพเทพกาญจนา
น้องชายไปตั้งสถาบันขึ้นมา
อ๋อครับที่จุฬาลงกรณ์ครับ
ว่าสถาบัน ทรัพย์สินทางปัญญาแห่งจุฬาลงกรณ์แต่ไม่ได้เกี่ยวกับจุฬาเลย
ครับ
ไปทำการศึกษาสนามบินสุวรรณภูมิและออกมาตามที่มันต้องการ
แล้วบอกว่าให้เป็น single airport แล้วทุกวันนี้กลายเป็นไปไม่รอดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เรื่องนี้ท่านพูดมาหลายครั้งว่ามันต้องเป็น2สนามบินและมี airport link เชื่อมกัน
ใช่ครับ
แล้วก็ทางคนที่ใกล้ชิดกับพรเทพเทพกาญจนาก็ไปตั้งเป็นสถานเป็นบริษัทให้คำปรึกษาอิงกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ใช่ครับ ใช่ครับ
บอกว่าจะ